นายจ้างหรือสถานประกอบการที่จ้างแรงงานต่างด้าว สัญชาติเมียนมา กลุ่มต่ออายุ มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถทำงานกับนายจ้างไปพลางก่อนได้ จนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยต้องดำเนินการดังต่อไปนี้
ต้องขอรับการตรวจโรคต้องห้ามตามกฎกระทรวง ว่าด้วยการกำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของคนต่างด้าว ที่จะขอรับใบอนุญาตทำงาน
โดยใช้หลักฐานการยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการแรงงานต่างด้าวหรือ Name List และทำประกันสุขภาพตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข หรือทำประกันสุขภาพกับบริษัทประกันภัย ที่มีอายุความคุ้มครองไม่น้อยกว่าระยะเวลาที่ขออนุญาตทำงาน และขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนแล้วแต่กรณี
เมื่อดำเนินการตรวจโรคเสร็จแล้ว ให้นายจ้างยื่นคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าว พร้อมเอกสารหลักฐานต่อนายทะเบียนภายในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกรมการจัดหางาน ทางเว็บไซต์ เอ็ม เวิร์คเพอร์มิท ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช พร้อมชำระค่าธรรมเนียมค่ายื่นคำขอ หนึ่งร้อย บาท และค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงาน หนึ่งพันแปดร้อย บาท
เมื่อชำระค่าธรรมเนียมแล้ว นายทะเบียนจะออกใบรับคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าวพร้อมใบเสร็จรับเงิน โดยให้ใช้ใบรับคำขอและใบเสร็จรับเงินเป็นหลักฐาน แสดงว่าคนต่างด้าวได้รับการผ่อนผันให้ทำงาน จนถึงวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ภายหลังที่นายทะเบียนพิจารณาอนุญาตทำงานแล้ว คนต่างด้าวดังกล่าว มีสิทธิ์ทำงาน ได้ไม่เกินวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งนายทะเบียนจะออกทะเบียนใบอนุญาตทำงาน และหนังสือแจ้งให้คนต่างด้าวไปดำเนินการตรวจลงตรา หรืออนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
โดยให้คนต่างด้าวใช้ทะเบียนใบอนุญาตทำงาน เป็นหลักฐานแทนใบอนุญาตทำงานไปพลางก่อน จนกว่าจะได้รับใบอนุญาตทำงาน คนต่างด้าวที่ได้รับทะเบียนใบอนุญาตทำงาน และหนังสือแจ้งให้ไปขอรับการตรวจลงตรา หรือตรวจอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว ที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพะเยา
เมื่อดำเนินการตรวจลงตราหรือวีซ่าแล้ว ให้นายจ้างนำหลักฐานการตรวจลงตรา หรือวีซ่าเข้าสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกรมการจัดหางาน ทางเว็บไซต์ เอ็ม เวิร์คเพอร์มิท ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยา โทร ศูนย์ ห้า สี่ แปด แปด เจ็ด สอง หก หนึ่ง ถึงห้า